าว ทุกคน ฝนตกหนักครับผม ทุกคน ฝนตกหนักเฮ็ดให้ทุกคนหลายๆ โอ้โห ดูดิพี่น้อง ฝนตกเนี่ยก็เดือดร้อนกันนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าที่จะลงตลาดเนี่ย เขาเจ้าต้องเก็บด่วนเลย เนื่องจากฝนตกจังซี่นี่พี่น้อง สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาเจ้าเป็นพ่อค้าชาวขายอย่างหนักเลยพี่น้อง ตอนนี้นะ ตอนนี้ฝนเซาแล้วพี่น้อง แต่ว่าทุกอย่างมันก็เสียหายไปแล้ว ทุกคนเก็บเตรียมตัวกลับบ้านกันเบิดแล้วพี่น้อง นี่แหละคำว่าฝนบ่ได้ปรานีไผทั้งนั้น เบิ่งน้ำเด้พี่น้อง น้ำเด้นี่ น้ำเด้นี่ทุกคน ว้าว เนื่องจากฝนตกก็เฮ็ดให้พ่อค้าชาวขาย เห็นบ่ เนี่ยเต็มเลย เตรียมตัวเข็นกลับพี่น้อง ข้อยเชื่อว่าทุกคนคงจะบ่กางต่อแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง จะ 2 ทุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนก็คงต้องเก็บทั้งเบิด ความเสียหายพี่น้อง <coughs> เนื่องจากฝนตกปุ๊บ เกิดความเสียหายทันทีเลย พ่อค้าชาวขายริมถนนริมทางนี่ ฝั่งนี้ โตแถวนี้นี่ ต้องพากันเก็บของทั้งเบิด ที่เขาเจ้ามาวางไว้ เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฝั่งในอีก หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ล้านอยู่ตรงนี้นะ เสียหายทั้งหมด 10 ล้าน เสียหายก็คือคำว่าเสียหายก็คือขาดรายได้ บ่แม่นว่าข้าวของเสียหายเด้ ขาดรายได้เข้าพี่น้อง มื้อหนึ่งของเขาเจ้านี่นะ จะมีรายได้เข้ามาบ่น้อยก็หลาย แต่อันนี้เขาเจ้าขาดรายได้ไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ก็คือเขาเจ้าเก็บของกันเบิดแล้วตอนนี้นะ เพราะว่าเนื่องหยัง เนื่องจากว่าฝนมันตกพี่น้อง แต่ปกติแถวนี้จะมีตลาด มันมีตลาดนะแถวนี้นะ จะมีตลาดริมทาง แต่ว่าตอนนี้ทุกคนได้เก็บข้าวของกลับ รอที่จะกลับ เห็นบ่ทุกคน เกิดความเสียหายอย่างหนัก แค่ฝนตก เฮ็ดให้พ่อค้าชาวขายเฮานี่ขาดรายได้ไปอย่างมาก ขาดรายได้ไปอย่างสูงนี่ เตรียมตัวที่จะกลับกันเนี่ย แถบเนี่ยบ่มีเลยพี่น้อง นี่คือคำว่าฝนตกนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ฝนตกนี่ดีใจกันนะพี่น้องนะ เพราะหยัง เพราะว่าบ้านเฮานี่ฝนตกนี่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็ดีใจกัน เพราะว่าสิได้ลงไถฮุดไฮ่ฮุดนาพี่น้อง สิได้ลงไถฮุดไฮ่ฮุดนา แต่ว่าทางประเทศไทยเพิ่นเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยเพิ่นจะบ่ดีใจ เพิ่นจะบ่ดีใจ เพราะว่าเพิ่นทำมาหากินบ่ได้ เพราะส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เป็นพ่อค้าชาวขายกัน ส่วนใหญ่คนส่วนหลายจะบ่ค่อยถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นอกจากแถบอีสาน ฝั่งอีสานเขาเจ้าจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็จะค้าขาย ทำมาค้าขายก็คือหาเงินไปซื้อข้าวกิน ซื้อข้าวกิน หาเงินไปซื้อต่างๆ พี่น้อง ซื้อข้าวของต่างๆ อ๋อ เกิดความเสียหายกันหลาย อันนี้หลังจากฝนตกนี่นะ อยู่ทางฝั่งไทยเขาเจ้าจะบ่ดีใจ บ่คือบ้านเฮานะ ถ้าบ้านเฮาต้องดีใจ เพราะว่าหยัง เพราะสิได้ลงไฮ่ลงนา สิได้ลงไถอุดไฮ่อุดนา แต่ว่าทางประเทศไทยเขาเจ้า ทางฝั่งไทยนะทุกคน ถ้าฝนตกก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเลย อันนี้คือถนนเส้นหลัก ถนนเส้นนี้ก็สามารถมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพได้เลยนะทุกคนนะ ถนนเส้นนี้ก็สามารถมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพได้เลยพี่น้อง เพราะเป็นถนนหลักของเขาเจ้านะทุกคน ว้าว ทุกคน เพราะเส้นนี้จะเป็นถนนหลักนะ รถจะแล่นตลอดทั้งคืน เส้นนี้จะเป็นเส้นถนนหลัก สามารถมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครได้ทุกคน เส้นนี้นะ และปกติจะมีของขายเต็มเท่านี้ เนื่องจากฝนตกนี่ อยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าจะบ่ดีใจนะทุกคนนะ เนื่องจากว่ามันขาดรายได้นะทุกคน เนื่องจากว่ามันขาดรายได้นะทุกคน เนี่ย อย่างซี่ เสื้อผ้านี่ก็ขายบ่ได้แล้ว เห็นบ่ทุกคน ต้องไปขายมื้อหน้าแล้ว ขายมื้ออื่น มื้อนี้ก็คงจะขายบ่ได้แล้วทุกคน ก็คงว่าไปขายมื้อหน้ากัน เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกหนักเลย ก่อนหน้านี้นะ ชั่วโมงก็ก่อนหน้านี้ ฝนตกหนักๆ เลยแถบนี้ แต่พ่อค้าชาวขายเฮานี่ พากันกลับบ้านทั้งหมด เตรียมตัวที่จะกลับบ้านทั้งหมด เพราะฉะนั้นของที่เตรียมไว้มื้อนี้ที่จะเอามาขายนี่อาจจะบูดเน่า อาจจะเสียหายได้ทุกคน ถ้าเป็นบ้านเฮาฝนตก โอ้ย ดีใจแล้ว ยิ้มหมดมื้อแล้ว เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นสิได้ลงไถฮุดนาเต็มที่ ลุยเฮ็ดนาเต็มที่ แต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นส่วนหลายเขาเจ้าขายของกัน ขายของ ขายทำมาหากิน ในการขายของต่างๆ ถ้าฝนตกจั่งซี้ก็บ่สามารถที่จะขายได้นะทุกคน เนี่ย อย่างเช่นของเสีย ขายบ่ได้แล้ว กะหน่อยนักที่ว่าคนจะซื้อนะ เพราะว่าตอนนี้ถามว่ามีคนย่างบ่ ก็มีคนย่าง แต่ว่าเขาเจ้ายกขย่างทยอยกลับกันทุกคน นี่นะทุกคนนะ ส่วนว่าตลาดตรงนี้ยังมีบ่ ก็มีพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายนะ ที่บ่าวแนวบอกกันแหละ ทุกคนทยอยกลับบ้านกันหมดแล้ว เพราะว่าเนื่องจากหยัง เนื่องจากว่าฝนมันตก คนซื้อก็บ่ค่อยมีแหละ เขาเจ้าก็เตรียมตัวเก็บของเข้าของที่จะกลับบ้านกันหมดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าคุมเบิด นี่คือความเสียหายในมื้อหนึ่งของเขาเจ้านะ ที่เขาเจ้าบ่ได้รับรายได้ในช่วงเย็นๆ แบบนี้นี่ เขาเจ้าเก็บแพ็คเข้ากล่องเบิดแล้ว เนี่ย คนย่างก็แทบจะบ่มีแล้ว นี่แหละคือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะทุกคนนะ นี่ เห็นบ่ หลายๆ คนก็รอที่จะมุ่งหน้ากลับกันเบิดเลยนะทุกคน รอมุ่งหน้ากลับกันเบิดเลยนะทุกคนนะ นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะทุกคนนะ เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเห็นบ่ ข้าวของที่เตรียมมาขายกัน ฝนตกยังบอกแล้วมันบ่แม่นเรื่องดีเลยนะครับทุกคนนะ โอ้ ฝนตกบ่แม่นเรื่องดีเลย อันนี้คือบรรยากาศตรงนี้นะทุกคนนะ เห็นบ่ทุกคน พอฝนตก แต่ว่าเขาเจ้าบ่ดีใจ เพราะหยัง เพราะส่วนใหญ่เขาเจ้าเป็นพ่อค้าชาวขายอยู่แล้ว ถ้าฝนตกปุ๊บนี่แน่นอนเครียดทันทีเลย เพราะว่าของที่เตรียมมาขายแม่น เขาคงต้องเตรียมกลับ นี่แหละพี่น้อง สิ่งที่เขาเจ้าบ่มักนะคนไทย ทางประเทศไทยเขาเจ้าบ่มักก็คือว่าฝนตกเขาเจ้าบ่มักเลย เพราะมันขายของบ่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ทำมาหากินค้าขายซะส่วนใหญ่ ค้าขายซะส่วนใหญ่ ถ้ามื้อหนึ่งฝนตกปุ๊บ รายได้หายไปเลย จากเคยได้มื้อหนึ่งมื้อละ 4-5 พัน ก็จะหายไปเลย จะเหลือแค่พันสองพัน ถามว่าขาดทุนบ่ ก็บ่ถือว่าขาดทุน ก็ยังพออยู่ได้ แต่สำหรับคนไทยเขาเจ้าบ่ชอบ เขาเจ้าบ่มัก ถ้าบ้านเฮาเด้อ ฝนตกนี่พากันมักแล้ว เต้นกันแล้ว เพราะหยัง เพราะว่าบ้านเฮาส่วนหลายเขาเจ้าจะทำมาหากินต่างๆ นะทุกคนนะ ทำมาหากินกันต่างๆ นะทุกคนนะ ทำมาหากินค้าขาย ทำมาหากินต่างๆ นะทุกคนเนาะ มาบ้านเฮานี่ก็ฝนตกจังซี่ก็หาจับอึ่งนะทุกคน จับอึ่งจับกบเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นฝนแล้ง ฝนแล้งนี่กบอึ่งเขียดนี่จะออกมานะทุกคนนะ จะออกมา เป็นบรรยากาศช่วงเวลาที่ฝนมันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ พอช่วงที่ฝนมันตก บ่าวแนวยังอยู่ในรถ MRT อยู่พี่น้อง ยังอยู่ในรถไฟอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่เห็นบรรยากาศ แต่ว่าน่าจะตกหนัก เพราะว่าเนื่องจากว่าถนนนี่ที่บ่าวแนวถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง น้ำว่าขึ้นมาพอจำนวนหนึ่งพี่น้อง ขึ้นมาหลายจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่าวแนวก็จะขอตัวกลับ ขอตัวกลับก่อนแล้วกันพี่น้องเอ้ย เจอกัน EP ถัดไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ EP นี้บ่าวแนวก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่า เวลาฝนตกอยู่ทางฝั่งไทย เขาเจ้าเสียใจหรือดีใจพี่น้อง แน่นอนเขาเจ้าต้องเสียใจ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าเป็นพ่อค้าชาวขายกัน มื้อหนึ่งเขาเจ้าขายของบ่ได้ เขาเจ้าก็ขาดทุนไปแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ของที่เขาเจ้าซื้อมาก็ต้อง บางเทื่อมันก็เสีย มันก็บูดก็เน่า บางเทื่อเฮาบ่สามารถเอาเข้าตู้เย็นได้อะนะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่สามารถแช่แข็งได้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย แค่มาพูดถึงว่า ถ้าว่ามื้อหนึ่ง ถ้าฝนมันตกนี่ อยู่ทางฝั่งไทยเขาเจ้านี่ เขาเจ้าขายของตลาด บ่ว่าสิเป็นตลาดริมถนนนี่นะพี่น้อง ตลาดริมทางนี่ มันจะเกิดความเสียหายประมาณใดพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็ประมาณนี้พี่น้อง มาเว้าสู่ฟัง มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกไป บ่าวแนวก็ขอโทษขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวก็บ่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ ทั้งสิ้น แค่มาเว้าสู่กันฟังว่า จากที่บ่าวแนวเคยได้ไปกินในร้านต่างๆ กินในร้านริมทางต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็ได้สอบถามเพิ่นว่า ขายดีบ่ ขายบ่ดี จังซั่นจังซี่ บ่าวแนวก็เคยได้ไปพูดไปคุย แล้วก็เคยได้สอบถาม นั่นแหละพี่น้อง บ่าวแนวก็เลยฮู้ว่า ประมาณนี้ในความรู้สึกของเขาเจ้าที่เขาเจ้าเป็นพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวขายเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเอ้ย เจอกัน EP ถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามบ่าวแนวไว้ก็แล้วกันเด้อทุกคนเด้อ บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผมทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายเด้อ